ยกเว้นเนี่ยวันสำคัญของเราเราได้รับเงินทุกครอบครัวได้รับความสุขวันนี้เลยนะคะวันนี้ความสุขเราก็จะออกอีกตอนบ่ายๆใช่ไหมฮะวันที่16ใช่ไหมคะวันความสุขของทุกคนนะคะใช่ไหมก็คือวันนี้ความหวังเป็นความหวังด้วยนะอันนี้คุณเล็กก็ เห็นลูกศิษย์ระยะสั้นเขาบอกมานะคะว่าวันนี้ต่อฟังบ่ายๆนะวันนี้วันที่16นะคะก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดู ยิ่งลูกๆเราได้รับทุนกสศ ตอนนี้เราเป็นการศึกษาเท่าเทียมความเสมอภาคแต่ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้กสศเนาะกสศดีอย่างไรที่เป็นเงินอุดหนุนในการที่จะซื้อเครื่องแบบซื้ออุปกรณ์ อย่างคนไหนที่ไม่ได้รับกสศครูนี้ก็ส่งอุปกรณ์การเรียนไปให้นะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกำกับดูแลให้เข้าชั้นเรียนส่งงาน โอเคแม่ไม่เลิงล่าเราเลิงล่าไว้ก่อน <laughs> คือคุณแม่คุณพ่อต้องสบายใจด้วยนะลูกๆอ่ะเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียค่ารถเสียอย่างเดียวค่าอะไรรู้ไหมค่าอินเทอร์เน็ตค่าไฟฟ้าใช่ไหมเน็ต เราก็หักค่าใช้จ่ายไว้รายเดือน300 200นะคะแต่ถ้าเกิดติดภารกิจติดอะไรอ่ะติดจริงๆแจ้งคุณมาแจ้งครูมานะเดี๋ยวครูที่ปรึกษาจะช่วยนะจะหาทุนผู้ใหญ่ใจดีมีผู้ใหญ่ใจดี มากมายเลยลูกๆบางคนนะอย่างแก้วอย่างใครนะยังระดมมี120 บาทให้หมดได้ค่ะขอให้พ่อแม่เนี่ยขอใส่ใจเขานิดนึงนะคะอย่างปี2เนี่ยก็จะจบละนะคะทุนกศศก็จะจบละนะคะเหลือกศศปี1ที่จะขึ้นปี2นะคะปีหน้าเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะเปิดทุนกศศไหมแต่พอเราไม่เปิดทุนกศศ
ก็ทุนวิจิตรพงษ์พันธ์เนาะเป็นทุนของคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์เจ้าของบริษัทพฤกษา นะคะก็คือท่านมีเจตนารมณ์ที่จะมอบทุนให้แก่ ทางการศึกษาทางศาสนานะคะแล้วก็สังคมเขาจะแบ่งทุนเป็น3ส่วนของเราก็ได้ในส่วนของการศึกษานะคะทีนี้ทุนตัวนี้เนี่ย ที่มาที่ไปก็คือเกิดจาก ท่านรองวิสิทธิ์วัชรินทร์นะคะ ท่านอดีตท่านเคยเป็นรองผู้อำนวยการที่วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่นะคะท่านได้นำพาทุนตัวเนี้ยมาให้แก่ลูกๆของเราสมัยนั้นมอบให้กับนักเรียนที่อยู่ในโซนของวัดดอนจันทร์นะคะตอนนั้นลูกๆยังไม่เข้ามาศึกษาที่นี่นะคะทีนี้พอ นักศึกษาที่ดอนจันทร์ของเราหมดลงแล้วเราก็ยังขอทุนอย่างต่อเนื่องนะคะก็ได้ขอทุนให้กับนักศึกษาที่มีความต้องการพิเศษของเราก็คือนักศึกษาที่อยู่ระดับปวส ในขณะนี้นะคะ ในการให้ทุนต่อเนื่องนะคะทุนตัวนี้ กว่าจะได้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาสักจะให้นะคะ เราต้องมีการสรุปผลนะคะมีคณะกรรมการคัดกรองแล้วเราต้องรายงานผลว่า เด็กที่รับทุนไปแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างนะคะดังนั้นอยากจะบอกพวกเราว่าทุนที่ได้ไปเนี่ยให้เห็นคุณค่า ไม่ใช่เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าทุนนี้มีคณะกรรมการเนาะคัดกรองขึ้นมาแล้วได้รับทุนทั้งหมด 300,000 บาทผู้ให้ทุนมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าวิไลจะเอาไปทำอะไรยังไงนะคะแต่คณะกรรมการทุกท่านเล็งเห็นว่าทุนทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ต้องถึงมือผู้เรียน ที่เราขอไปให้นะคะผู้เรียนจะมีทั้งหมด30 คน 20 คน 50 คนเราก็จะต้องมอบทุนให้หมดทุกคนเพราะว่าทุกท่านเข้าอยู่ในเกณฑ์ของการขาดแคลนทุนทรัพย์อยู่แล้วนะคะแล้ววิทยาลัยไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะทุนตัวนี้แม้กระทั่งค่าอาจจะต้องไปรับทุนที่กรุงเทพเนาะเดินทางไปอะไรยังไงเราก็ไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะเพราะอยากให้ทุนตัวนี้จากคุณทองมาเนี่ยถึงมือเด็กๆทุกคนนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณอีกท่านก็คือท่านผอ.วิสารวัชรินทร์นะคะที่อดีตท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ที่ท่านได้ผลักดันเรื่องทุนตัวนี้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วปีนี้นะคะอยากให้ทุกคน
เราได้เจอกัน มีไหมคะ ไม่มีเหรอคะ หรือมีครอบครัวไหนไม่อยากรับไหมคะ <laughs> ยกมือได้เลยนะฮะ เรายินดีนะคะ
เรียนท่านรองผู้อำนวยการคณะครู บุคลากรเจ้าหน้าที่ท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็นักศึกษาที่รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ถือว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันมากเลยนะคะที่นักศึกษาระดับชั้นปวส.1 แล้วก็ปวส.2 นะคะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะซึ่งก็ได้รับการรายงานนะคะว่าเรานัดรวมตัวกันตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะคะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่ ทาง แผนกวิชานะคะสาขาวิชาได้จัดกิจกรรมร่วมกันนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนจะต้องมาดำเนินการร่วมกันเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเจอกันเนี่ยเราจะเจอกันแบบทั้งที่เจอตัวเป็นๆเนาะ <laughs> ที่เป็น onsite นะคะแล้วก็ออนไลน์นะคะแต่ในทุกๆเดือนนะคะเราก็จะมีการจัดกิจกรรมร่วมกันนะคะระหว่าง ครูนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะผู้ปกครองก็มาลุ้นนะคะมาลุ้นแล้วก็มาดูแล นักศึกษาของเราด้วยนะคะก็จะเป็นการจัดกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะและวันนี้ค่ะก็เป็นวันดีๆวันหนึ่งนะคะที่เราได้จัดพิธีในเรื่องของการมอบทุนการศึกษานะคะสำหรับทุนวิจิตรพงษ์พันธ์ซึ่งเราได้รับทุนต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะปีนี้เป็นปีที่5ใช่ไหมคะ15อ๋อ15แล้วนะคะก็คือเป็นทุนต่อเนื่องนะคะซึ่งเราก็ได้ แต่งตั้งคณะกรรมการในการพิจารณาทุนนะคะซึ่งลูกๆทุกคนนะคะทั้ง24 ชีวิตเนาะได้รับทุนกันทุกคนนะคะถัดมาค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายวศินทร์คำครับ ชื่อเล่นชื่อสิงห์ครับอยู่ปวส1ครับผม
ค่ะวสินนี่ก็คุ้นเคยนะคะ
ไปชั้น
ถัดมาค่ะ
ต่อได้ไหม
ครับ ก็จบสัพพะเทโรสรจิติ
ครับ
ชั้นไหนลูก
เจเจนี่ไหว้สวย
ครับ
ชั้นไหนลูก
ไหว้สวยนะคะเป็นตัวอย่างของ
ปวสไหนลูก
ปวส
นักศึกษา
โลก
ครับผมครับ
ครับ
เจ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 เวลาถ่ายรูปเนี่ยเขาพ้อยเท้าด้วยนะ <laughs> ก็จะดูผอ นะคะจำได้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อกิติพงศ์สังกิติครับชื่อเล่นชื่อกล้องปวส1ครับ
กล้องกลางเลย
สวัสดีครับผมครับปวส 1 ครับ
แถว 3 ค่ะแถว3
ปีไหนลูกเฟชชี่
พี่ครับชื่อเล่นชื่อพิชชี่ครับ
อันนี้เฟชชี่
ครับผม ชั้นสองครับ
ปวส2นะคะเฟชชี่ผอจำได้ตอนที่
การรองผู้อำนวยการ ครูเล็กและก็คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองและลูกๆทุกคนครับ ในนามตัวแทนของผู้ปกครองครับก็ รู้สึกดีใจที่ทาง วิทยาลัยนะครับจัดหาทุนมาให้ลูกๆนะครับโดยเฉพาะทุน วิจิตรพงษ์พันธ์นะครับที่ก็ทราบว่าท่านให้มาทุกปีเป็นทุนที่ให้ไม่มีเงื่อนไขก็หมายถึงว่าผู้ให้นั้นเป็นผู้ที่ให้อย่างแท้จริงนะครับไม่หวังผลตอบแทนอย่างอื่น ซึ่งการให้เกี่ยวกับการศึกษาก็เป็นการให้ที่ผมว่าสำคัญมากเพราะเป็นการพัฒนาประเทศชาติให้มั่นคงนะครับถ้าประเทศชาติมั่นคงเพราะว่าลูกๆของเราเนี่ยมีความการศึกษาที่ดีแล้วนะครับประเทศชาติเราก็จะเจริญนะครับก็ถือว่าเป็นทุนที่ผมว่า ให้ที่ถูกต้องที่สุดนะครับเหมาะสมที่สุด ก็หวังว่าลูกๆนะครับก็จะได้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์เพื่อพัฒนาตัวเองลดภาระของครอบครัวและก็สังคมได้ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ